ส่งโทรศัพท์ให้คนที่ไม่ซักผ้า
ส่งให้คนที่มีแฟนงี่เง่า
แก้ข่าวเมื่อกี้ เลิกไปแล้วกูไม่มีแฟน ส่งโทรศัพท์ให้ คนที่ คนที่อยู่ในโลกกวางยา
ส่งโทรศัพท์ให้คนที่เรียบร้อยที่สุด แล้วก็ไม่ไม่กล้า
ส่งโทรศัพท์ให้กับคนที่บ้าผู้ชาย
ส่งโทรศัพท์ให้คนที่สูงเหมือนเปรต
เออส่งให้บักเต้ก็ได้บักเต้เหรอเป็นคนใหญ่ถึก รวยแต่ไม่เสียคืนเงิน เออไป
ส่งให้คนที่เออเสลอที่สุด
ส่งโทรศัพท์ให้คนที่ผอมที่สุดในห้อง
ส่งโทรศัพท์ให้คนที่ขายปิ้งไก่
ส่งโทรศัพท์ให้คนที่บ่นอยากมีผัวแต่ว่าไม่คุยกับใครเลย
ส่งโทรศัพท์ให้คนที่แรดที่สุดในกลุ่มค่ะแล้วก็มีผัวก่อนเพื่อน
ส่งให้คนที่โดนจับหำบ่อยที่สุดค่ะ
ส่งให้คนที่หน้านิ่งที่สุดในห้อง
ส่งให้คนที่เป็นรอดอ
โทรศัพท์ที่ที่เป็นเพื่อนผู้หญิงตอนนี้
ส่งให้ใคร ส่งให้ใครล่ะ ใครก็ได้ แล้วก็พูดเกี่ยวกับเขา
ส่งโทรศัพท์ให้เจ้าของธนาคาร
ส่งโทรศัพท์ให้คนที่แบบเด็กเยอะที่สุด ส่งส่งโทรศัพท์ให้คนที่เออที่สุด
ส่งโทรศัพท์ให้กับคนน่ารักที่สุด
ส่งโทรศัพท์ให้คนที่ไม่สวยที่สุดในห้อง
อีสานอีควาย
โทรศัพท์ให้คนที่มั่นหน้าที่สุด
ส่งโทรศัพท์ให้กับคน เอออ่ะเออ เออ เออคูณสอง ส่งโทรศัพท์ให้คนที่เตี้ยที่สุด
เราจะส่งให้คนที่สูงกว่าเรานะคะ
โทรศัพท์ให้คนที่โรคจิตที่สุด
ส่งให้คนที่เก่งภาษาอังกฤษ
โอไฮดิสบอดี้พอแล้วบ๊ายบาย
ส่งให้คนส่งให้โทรศัพท์และส่งโทรศัพท์ให้คนที่สวยที่สุดกูไง
Hey guys, I'm Kylie.
พี่ก้อง
I'm Kylie.
พี่ก้อง
พี่ก้องไหน
พี่ก้อง
ดีค่ะสวยไหมคะ
กล้องสวยนะคะ
อร่อยไหมคะ
กล้องทราบ
อร่อยไหมคะ
ก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ
ฮะ
กะละมังหน่อยกะละมังอีล่านนะอีล่าน
คำว่าเพื่อน